สวัสดีครับอยู่กับอาจารย์น๊อตตี้ครับ ก็หวยออกไปแล้วนะครับ60379ซึ่ง8เราไม่มา แต่ก็ไปเข้าเลขธูปเรานะครับที่อาจารย์มี97เนาะถ้าใครดูไลฟ์สดเมื่อคืนแล้วก็คนดูก็600,000นะครับเนาะก็ ที่ไม่ดีใจเพราะว่าคนก็คงไม่ไปซื้อเพราะมันเยอะตัวหรือว่าบางคนก็อาจจะถูกแต่ว่า82เราก็ ลุ้น3ตัวล่างอาจารย์ก็ได้14ใบ นะครับเนาะก็ได้เงินคืนมา 50,000 กว่าบาท นะ ก็อาจจะมีคนถูกอยู่เพราะคนจะซื้อเยอะนะครับลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ ส่วนที่อาจารย์บอกถ้า8ไม่มาตัวที่มาได้ก็คือ9นะครับเลขเราก็ออกตัวรองนะครับก็ไม่เป็นไรคือเก่าครับ เมื่อนี้มานั่งกินข้าวกับปูครับ ก็ยังเหมือนเดิม เลขถึงจะถูกไม่ถูกแล้วก็ผมก็ถูกอยู่งวดนี้ก็ถือว่าเข้าอยู่แต่ว่ามัน ก็คงดีใจไม่ได้นะครับก็เหมือนเดิมครับยังศรัทธาเหมือนเดิมยังรักในปู่เหมือนเดิมก็มีความเชื่อความศรัทธาก็เหมือนเดิมครับกราบไหว้เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกแหละครับ แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะถ้าใครดูคลิปเต็มก็จะรู้ว่าอาจารย์ก็บอกอยู่ว่ามันเข้าก็ได้หลุดก็ได้ก็งวดหน้า ก็ เชื่อว่า ถ้าเอาแบบไม่หลุดเลยนะครับแนวทางนะ ถ้า9ไม่มา0ก็มาครับงวดหน้าผมพูดเลยงวดเมื่อกี้ถ้า8ไม่มาตัวที่มาได้คือ9แล้วปีนี้เป็นปีของปู่ยอมแพ้แล้ว9มา4งวดแล้วครับ มา97โตเก้าพร้อมเลขปู่พร้อมอย่างที่ผมเคยบอกว่า17มกราปีนี้ปีของปู่เลขที่จะมาแล้วก็คือ9มาทั้งปีแล้วก็เลขรองก็คือ7บริวาร วันนี้ออก79อีกแล้วปู่ข่อยย้อมเจ้าแล้วนะงวดหน้าก็9ไปเลยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับแต่ตอนนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้เหลือเงินไว้กินข้าวด้วยนะครับเนาะ วันที่1มีนาวันที่2ขายนาครับพี่น้อง แมนว่าเจ้าว่าเอ้าเขาค่าแขวครับ วันที่1อย่างวันที่1มีนาวันที่2ล่ะขายนาครับ นะก็อย่างนี้บอกอย่าไปเล่นก็ใช้สตินะครับอย่าไปขายบ้านขายรถซื้อนะครับเป็นแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน สำหรับ อาจารย์ก็ถือลอตเตอรี่ไป14ใบคือตั้งใจไปซื้อ86มันไม่มีก็เลยซื้อ82บังเอิญว่าเลขหน้ามันเป็น382ก็เลยได้ขึ้นมา 50,000 กว่าบาทซื้อไป223ใบก็มีคนมาเม้นบอกว่า ก็ถูกที่มึงซื้อต้องเยอะพี่ถูกเราก็ควรดีใจป่ะเพราะว่าบางคนซื้อเยอะกว่านี้ยังไม่ถูกแล้วก็อาจารย์ถูกเนี่ยอาจารย์ลงทุนไป 20,000 กว่าบาทได้ขึ้นมา 50,000 กำไรทั้ง 30,000 กว่าบาทมันก็ต้องดีใจสิครับ แต่ว่าก็79เข้าเนี่ยทำไมไม่ดีใจหลายคนบอกทำไมอาจารย์ไม่กระโดดได้ไงแล้วก็ชอบ82กับ86แหมเลขธูปเข้าเนี่ยดีนะเขียนให้ด้วยนะครับมันก็เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะเป็นแนวทางก็ บางคนโทรมาด่าก็มี <laughs> โทรมาด่า นะครับผมบอกไว้เลยว่าพี่ด่าผมแล้วถ้าพี่ด่าแล้วชีวิตพี่ดีขึ้นพี่เจริญขึ้นพี่ด่าแต่ถ้าพี่ด่าแล้วชีวิตพี่ไม่ดีขึ้นพี่จะด่าทำไม แล้วก็ผมไม่ได้ไปทำอะไรผมเอาง่ายๆผมไม่ได้ไปฆ่า ผมไม่ได้ไปทำพ่อพี่เลยนะครับผมอยู่ของผมอย่างเงี้ยมันก็เป็นแนวทางนะครับ หลายคนบอกว่าปิดไหมสำนักเนี่ยนะครับเราก็เปิดไว้นะครับเราก็ปิดตอน15 นาที 17:50 นาทีเราปิดครับเราก็เปิดตอนเช้านะจะปิดทำไมนะครับเลขมันก็ยังเข้ามากกว่าหลุดอยู่ดีนะครับงวดนี้ถือว่าเข้านะ นะครับไปดูก่อนนะก่อนด่า8ไม่มาก็จริงแต่ว่ามันก็ไปออกเลขธูปมันก็หลายโตแล้วครับแม่นยายๆไปละตัวใดถือก็ว่าถือแล้วเนาะพี่น้อง ก็ เราก็มันก็ยังเข้ามากกว่าหลุดอยู่ดีนะครับเราก็ให้เป็นแนวทางชอบก็ซื้อมันจะมีบางคนที่โง่มากก็คืออย่างเงี้ย ไม่ชอบแต่ยังเม้นยังคอมเมนต์ยังด่าผมอยู่เนี่ยโง่นะครับเป็นผมผมไม่ดูนะอันนี้คนโง่ครับเนี่ยถ้ายังเม้นอยู่เนี่ยโง่แล้วเนี่ยไอเนี่ย <laughs> เป็นหลายแล้วเด้อนะครับเนาะ ก็ อย่างว่าแหละครับมีคนรักก็มีคนเกลียดบางคนมาถามว่าดังแล้วเหรอก็ดังในวงการตัวเลขนะครับเนาะจะให้ดังแบบแจ็คสันหวังก็คงเป็นไปไม่ได้ก็อยากดังอยากรอคือเพิ่นอยู่ครับตอนนี้เห็นบ่ได้นะครับก็ วันนี้ก็8ไม่มาแต่เข้าเลขธูปครับก็ถือว่าเข้าอยู่ก็ถือดาบ่ถือดาอยู่ครับแต่ว่าก็ถือดาบ่หลายก็พอได้ขี้โม้อยู่พอได้อ้างไปอยู่พอได้แถอยู่นะพี่น้อง ก็งวดหน้าตอนนี้99ไม่มา0ก็มาอ่ะตัวที่ชอบก็จะมีโอมเยอะหน่อยนะวันนี้ยายไปก่อนครับพี่น้องจังว่ากัน มี96มี90มี60มี95มี98มี92ป๊าด6ตัวพุ่นน่ะหลายบ่เลขธูปอีกวันนี้มีเลยคือสิหลายเนี่ยอ่ะใหญ่ๆไปก่อนครับพี่น้องฮะ ส่วนตัวชอบตัวไหนอาจารย์ชอบ92กับ98นะครับเนาะมากมากมากแล้วก็96มากอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวส่วนตัวจะตัดสินใจยังไงก็ค่อยว่ากันก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ครับเนี่ยอย่างน้อยก็ถูกอยู่นะลอตเตอรี่นะครับ382นะครับตั้งใจซื้อตัวนึงถือตัวนึงมันเป็นดวงครับจังหน้าที่เหรอไทเกอร์ อาหารที่เนาะกินข้าวจะค่ำกันเด้อน้ำปูนี่เอาเฮียพร้อมเด้อที่เมียนให้ดอกปู กระรอกกัดบักตะกบใส่พี่น้อง มีหอยแครงครับกับผัดผงกะหรี่ บ่ได้กินมาม่าเด้อข่อยถือเลขอยู่ ไป ได้กำไรพร้อม แม่นบ่อีหยัง
กระปอม
กระปอมบ่
มีแมงมีอยู่
แมงเมาแมงมีใจ ครับอันยำหอยแครงนะครับร้านอาหารอาจารย์น๊อตตี้จะเปลี่ยนเป็นส้มตำปลาเผาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีหลายอย่างครับ ต่อไปใครมาเที่ยวเนี่ยก็จะสบายหน่อย ช่วงนี้ก็ สำนักเหมาะสำหรับการมาไหว้ปู่เพราะว่าคนน้อย <laughs> คนเหมือน
ยังลงรับแขกคือเก่านะครับเด้อ
คือเก่าครับแล้วบางคนบอกว่า เดี๋ยว ดังได้มันก็ดับผมเข้าใจครับมันคือสัจธรรมนะครับเขาถึงบอกว่ายามขึ้นอย่าหลงไง ยามลงก็อย่าท้อ หลายคนหาว่าผมหลงผมไม่เคยหลงถ้าเคยดูคลิปเต็มผม จะเห็นอีก อิริยาบถผมว่าผมเป็นคนยังไงนะครับ แล้วก็ สำนักเรานี่เปิดมาเนี่ยผมอยู่ตรงนี้มา7ปีแล้วตั้งแต่ปี60ผมก็ไม่เคยลงไปสุดไม่เคยขึ้นไปสุดอย่างน้อยผมก็มีลูกศิษย์ของผมมี FC ของผมมีหลายคนถามว่าจบไหนมาเรียกอาจารย์เขาคงเรียกเป็นอาจารย์คำนวณหวยผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับเนาะ หลายคนว่าทำไมไม่ใส่ชุดขาว ยังบอกว่าผมชอบ ผมเชื่อ ผมจะใส่ชุดไหนก็ได้ ผมไม่ใส่ไม่ใส่ก็เรื่องของผมเด้อนะครับ ขอแค่ใจมันขาวก็พอ ความดังไม่คงที่ ความดีสิคงทน กระแสอยู่แค่แป๊บเดียวคุณภาพอยู่ยาวครับ กะ 8เนี่ยคือปู่มาเก้าซ้ำก็คิดว่างวดหน้านี่9นี่กับ0นี่ตัวใดตัวหนึ่งถ้ามาเก้าหลายกว่าเราต้องเลือกที่1เสมอ วันนี้ก็ฝันดีนะฝันเห็นรองผบ.ก็น่าจะเอาตัวรองก็ช่างเถอะ เข้าเลขธูปไปก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะคนบอกว่า8กับ3ตัวกันอย่าไปพูดครับเดี๋ยวมันโดนด่าฉะนั้นเดี๋ยวเขาก็หาว่า แถนะครับไม่แถไม่แถนะครับเข้าเลขธูปอยู่เข้าเลขธูปอยู่ก็เว้าครับเต็มปากเขาก็คือเขาแต่ว่าคนก็บ่ได้ซื้อดอกมันหลายมันเพิ่งออกพร้อม79เนาะมันหัวก็ออก ส่วนตัวก็ถือไป14ใบในเงิน56,000ครับ ลูกศิษย์บางคนก็ถือแน่แต่ว่าก็ ผิดหวังมา2งวดแล้วกันงวดนี้ก็ถือว่าเข้ามันก็มีคนถูกอยู่นะครับก็ส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากก็จะซื้อ8กันนะครับ หลายคนถามว่าแดกเรียบนะครับก็แล้วแต่คันมักก็เบิ่งบ่มักก็อย่าเบิ่งนะครับคนมันเป็นบ้านะครับ ไม่ชอบก็ยังเม้นยังด่าตอนเขาเข้านี่หายหัวคนพวกนี้ไม่มีความสุขหรอกครับถ้าด่าแล้วชีวิต พี่หมดหนี้นะผมเชื่อว่าคนที่ด่าผมตอนนี้ยังเป็นหนี้ลำบากอยู่เลยนะ ด่าแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นก็หยุดทำกรรมเถอะครับไปหาทำงานหมดเสียเวลาครับเอาเวลาที่มาด่าผมเนี่ยไปเหตุการณ์เหตุงานครับชีวิตจะได้สบายนะครับไม่ต้องห่วงผมหรอกผมก็ยังกินข้าวอยู่ครับ ผมไม่ได้โง่ถึงขั้นซื้อหวยจนหมดตัวเพราะว่านี่คือการเสี่ยงโชค ผมถึงบอกว่าให้ใช้สติทุกการซื้อเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านไม่มีใครบังคับ งวด1มีนานี่ถ้า เหนือ16มีนานี่ถ้า เลขบ่เข้าเนี่ยเลขเด่นบ่มานี่0กับ9กับ0บ่มาเนี่ย ผมสิถอดเสื้อแล่นมาแต่เฮียนให้เบิ่งครับถอดเสื้อวีไวๆแล่นมาคนหลายๆเลยเด้อจำไว้เด้อเอากะ9กับ0เนี่ยมานะครับความน่าจะเป็นนี่มาตามสูตรแล้วไม่หลุดนะครับเอา8นาทีไปไทเกอร์
8แล้วครับ
เดี๋ยวก็สิจุดธูปอยู่ครับเนื่องจังว่ากันขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องบ่ได้กินมาม่าเด้ถือเลขอยู่นะครับถือหยังก็ได้ อยากให้ถือใจเธอก็พอ คนที่ด่าผมตอนนี้ รู้นะ ลึกๆแล้วก็ตามเลขผมเนี่ยจังเบิ่งจนจบปะเนี่ย ลึกๆก็มากผมเนี่ยก็เลยนำเบิ่งนำเม่นนำด่า ชอบก็บอกนะจ๊ะเดี๋ยวบอกให้แม่มาขอ เอ้ยที่รักบ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับกินข้าวกันพี่น้องสาธุ ถือว่าถือกะหักคือเก่าละปูเนี่ยข่อยศรัทธาครับชีวิตข่อย ศรัทธาปู่แล้วผมเป็นคนดีขึ้นหนึ่งเหล้าก็เลิกมา10 ปีแล้วเพราะปู่นะถ้าไม่มาสายนี้ผมก็เลิกไม่ได้หรอกแล้วก็ อย่างน้อยผมก็ถูกหวยมากกว่าหลุดอยู่ก็พอได้กำไรอยู่พี่น้องเอ้ยอะพี่น้องมักกะซื้อบ่มักกะผ่านนะครับงวดหน้า9กับ0ตัวใดตัวหนึงนี่ได้เห็นแน่นอนเอาแบบบ่หลุดนะครับพี่น้องอ่ะกินข้าวกันถ้ามากหลายนี่92กับ98กับ96เด้อพี่น้องไปสาธุครับพี่น้อง
ขอให้ท่านโชคดีครับ